ท่านเบนนี่ละจำได้ชื่อคือเบนไว้ก่อนเนาะเอาเบนไว้ก่อนเลยอสมนะครับให้เลขามาเช็คซะก่อนนะครับหมู่หนึ่งขาดจักคนนะครับให้มารับเปิดเสียซะก่อนนะครับหาหมู่ ให้เลขามาเช็คที่ไล่ขาดว่าหมู่หนึ่งขาดจักคนให้มารับจากหมู่หนึ่งของหมู่14มันจังสิบ่สับสนนะครับหมู่ใดรับไปแล้วคือหมู่11นั่น จังบ่เข้ามาให้เลขา เอิ้นแต่ละหมู่ก็นะครับจังบ่สับสน
ทั้งนี้ทั้งนั้นมีเวลาเลือกตั้งเราต่อรองกลุ่มอสมว่าใครจะช่วยกลุ่มอสมว่า ช่วยยังไงนะครับเรื่องจังสี่เฮ้าต้องเบิ่งพ่อก็บวกนี่อันที่น้องออกเงินขับรถเอื้อหลังมาขับรถนี่ไปเห็นงานนี่มีหมวกพร้อมโต๊ะไปแล้วชุดหนึ่งกับ700 บาทเนี่ยเรื่องหมวก แต่ว่าอันนี้หมวกว่าท่านนี่ได้เป็นเดือนที่สองเนี่ยยายสมดีกับยายไก่ เพราะว่าญาติพี่น้องขาโดนได้ให้หมอมากขัด
เฮาก็คืออสมแม่นบ่ครับคือผู้ที่อาสาเข้ามาเฮ็ดงานตรงนี้ครับ มื้อนี้ผมภูมิใจนะครับ
แล้วก็เรื่องที่จะมามอบเสื้อกั๊กเนี่ยครับ ไปเบิงตำบลอื่น เขามีแต่เสื้อกั๊กใส่งามๆตำบลเฮาบ่มี ก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าเอาจังไดให้
ธิการพิมพนิษฐ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเลขานุการนายกอบจ.บ้านเรานี่แหละครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับที่ช่วย
บ่ป๋าดอก พอเนี่ยหมูนี่เรากลับบ่เป็นมาอยากเป็นผู้แทนมาเฮ็ดก็เราก็เฮ็ดมั่งสิล่ะ สู่ผู้แทนมากกับแพ้ตลอด นี่ก็ฮักเอาฮักเอาบ่มากก็ฮักเอาฮักเอาอยู่นี่ เฮ็ดจังได๋มันสิได้หลายเกินการพรรคภูมิใจไทยมาก่อนยิงคืนใน 2,500 เดี๋ยวมันจะรวยบ่เชื่อดอกซั่นก็ลองเชื่อเบิ่งแน่เป็นหยังพวกเลือกเอาโลดแม่นบ่พี่น้องอสม
อาสา สามัคคี มีวินัยอุดมการณ์ท่านนายกครับ
พี่น้องจงเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในการทำงานเงินมันบ่เงินดอกครับเงินมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก่อนนี่ไผสิเชื่อว่าเงินเดือนพยาบาล 8,000 แต่ก่อนเงินเดือนพยาบาลผู้ซอยผู้ใด800 500เป็นว่าญาติสมดีทุกวัน 1 2 3โอเคครับพี่น้องอส.